สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาเดิน สวนนะจ๊ะ มาเดินสวนหรือเรียกว่าป่าสาธารณะนั่นแหละ มาเดินอีกแล้วนะจ๊ะ ก็มาเดินเล่นเนาะ ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ บรรยากาศดีมากๆเลย เดี๋ยวไปโชว์บรรยากาศรอบๆกันดีกว่าเนาะ ผู้ชายยืนรอ เนี่ย อันนี้ก็เป็น โอ้ย เมื่อไหร่จะออกลูกเนาะ This is darling when do we have
I don't think you can eat them, can you?
Yeah, this is a gooseberry. This one or not?
Trouble is, when gooseberry gets big enough, you've got to
ไม่ แน่ใจ
so many people come and try and pick it.
I think gooseberry มันต้องมีหนามใช่ไหม ทุกคน ผักทั้งนั้นนะ แต่ไม่เก็บนะจ๊ะ เพราะเรามีผักเต็มต้นเลย เต็มบ้าน <laughs> พูดผิด อุ้ย What is that? อุ้ย ทุกคน เห็นบอ นกตีกัน งูน They're fighting.
He's eating the eggs.
Yeah, they're fighting. เออ พวก
Gone in, eating the egg.
Yeah มัน เอา The black bird go to eat bird.
Yeah, egg, yeah.
Oh, mom and dad sad. นกกาไปกินไข่ของนกพิราบ นู่นน่ะ พ่อกับแม่มันได้แต่นั่งร้อง งามจ้า ป่าเขาลำเนาไพร เออ ชีวิตนี้ไม่มีอะไรจ้า เดินป่าอย่างเดียวนะจ๊ะ แถวนี้ก็จะ อุ้ย อิจฉาบ้านเขาเนาะ ดูอะ อิจฉาบ้านเขาวะ บ้านเขาอยู่ไกลสวน เปิดประตูหลังบ้านมาก็ได้มาเดินสวน อันนี้น่าจะกินได้เนาะ <laughs> แต่กินบ่ได้เด้อจ้ะเด้อ โอ้ย นี่แหละ เฮ้ย ทุกคน อุ๊ย มองเห็นไหม มันไปแล้ว
Just missed him.
What is that?
Rabbit. See?
Rabbit. โอ้ย ทุกคน
Yeah.
กระต่าย โอ้ย กระต่ายนู่นเขาอยู่ตรงนู่น ในมือ นู่นเขาอยู่ตรงนู่น โอ้ย กระต่ายตัวใหญ่มากเลยทุกคน ดูดูเขายืนอยู่อะ
Oh, there's another
Yeah, they walk here. นี่ นี่นี่นี่ลูกมัน
another small baby one.
ทุกคนลูกมันลูกมันเห็นไหมเห็นไหมอ่ะซูมเห็นไหมนั่น นี่ นี่นะ เห็นไหม เขาวิ่งตามแม่เขา เขาเห็นเองเขาหยุด
Can't see, camera, can you?
Yeah, camera can see. นั่นกระโดดไปแล้ว นั่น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 ไปอย่างไวเลย นี่บ้านเขา บ้านเขา อุ้ยเหมือนในหนังเลยเนาะ หนังการ์ตูนน่ะเนาะ นี่ เขาเพิ่งออกไปเมื่อกี้ละดานี่ ไปหาอะไรกินกัน แต่แม่กระต่ายรักลูกเหลือเกินเนาะ <laughs> วิ่งหนีก่อนลูกแล้วดูคนเขาก็มาเดินเล่นกันเนาะทุกคนเอ้ย เดี๋ยวก็จะมีโต๊ะมีอะไรให้นะ อุ้ยดูว่าโต๊ะดอกฟันสิงโตแต่ว่า นี่เขาเอามาเดินลายโพดว่ะ เบื่ออย่างเดียวแหละคือ ตรงไหนมีสวนสาธารณะ ตรงนั้นก็จะมีหมาไปด้วย มีสวนอะไรอย่างเงี้ย เขาเอามาแอบส่องสัตว์จ้ามานี่ เห็นไหม ตาเอ ตาเอทำอะไร เธอทำอะไรอยู่เธอ เห็นไหมเนี่ย <laughs> เขาไม่ไปไหนนะ เขาให้เองถ่ายรูป เนี่ยด้วย ตาเอ เธอทำอะไรอยู่ <laughs> They're not running, they don't, this is not run away for me. <laughs> Want to take photo with me?
What was that?
<laughs> Stay. <laughs> ดูช็อกละวะนั่น <laughs> สวัสดีจ้า ทำอะไรเธอ โอ้ โอ้ ช็อกให้ละวะนั่น โอ้ ไปแหละ ไปแหละงั้น ข้ามสะพาน หน้าแล้งเนาะ <laughs> ใบไม้ผลิ น้ำก็ไม่มีดอกเนอะทุกคน สะพาน ไม่มีน้ำดอก แห้งหมด แห้ง กระเทียมป่า เต็มเลย เขาล้อมรั้วน่ะ เขามาให้เขาไปเก็บ กระเทียมป่าเต็มเลยทุกคน หั่น โอ้ นี่ก็ใช่ โอ้ เขาล้อมรั้วไว้ เขาไม่ให้ไปเก็บ ไป ลงไปหาหอยโข่งก่อน ไป ลงไปหาหอยไป บ้านหนู โอ้ย มันเหมือนในนิยายจริงๆเนาะ เหมือนในหนังการ์ตูนน่ะ
Very rarely you catch 'em out.
เนี่ย บ้านหนู หนูอยู่ข้างในนี่ แต่เป็นบ้านเองไม่เลือด ดูพากันขุดกินให้แล้วนี่ นี่ก็ใช่ กำลังจะขุดเนาะ แต่คงจะขุดไม่ทันเลยนี่ก่อน เนี่ย ขี้กระต่ายเต็ม ก็จะมีผู้คนหลายหลาย ดูทาง ชื่อด้วย ใหญ่ยังกับสนามกอล์ฟ รอบได้ ไม่อยากให้เขาไปรบกวนธรรมชาติ ดูสิ โอ้ โอ้ งามเฟ้ย ต้นมงต้นไม้ โอ้ มานั่งปิกนิกเนาะทุกคนเนาะ ลูกกระต่ายหลายหลาย ไปดูใกล้ๆอะ นี่อยู่ไหม เห็นเต้าหู้ <laughs> เห็นเต้าหู้เขา กระโดดไปแล้ว ดูบรรยากาศจ้า เป็นเนินเนาะ เนี่ยทุกคนเห็นหลุมตะปุ่มตะปำที่อยู่หนูหมดเลยนะ โอ้ยหนูหน้าลายจริงๆหนูแฮม อะไรนะเนี่ยที่อยู่มันหมดเลยนะเนี่ย ทั้งหมดเลยที่อยู่หนู โอ้ยคนก็หลายหมาก็หลาย มาเดินในป่าเขาก็จะมีสะพานให้เดินเนาะเพราะว่าป่านี่จะเป็น ป่าชื้นเนาะ ก็ค่อนข้างจะอนุรักษ์ นี่ก็จะเป็นลำธาร เดี๋ยวดูก่อนนะว่ามี
A little bit closer. A little bit closer. A little bit closer. A little bit closer.
No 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 อย่าแกล้งคอย สี ไม่มีอะไรเลยนะจ๊ะน้ำก็ใสไหลเย็นไม่มีปลาไม่มีปูเดินมาถึงจุดนี้ก็เป็น ฝายน้ำเนาะ เป็นฝายน้ำหลด อันนี้ก็ เป็น เรือบ้าน นี่จ้ะ เป็นเรือบ้านในฝันของ พ่อใหญ่รอบแก มีคนอยู่นะ คนก็อาศัยอยู่ในเนี่ยนะ ฝายน้ำล้นจ้า ฝายน้ำล้น นี่จ้ะ ก็จะมีต้นไม้หลากหลายเนาะบรรยากาศช่วงนี้คนก็จะมาเดินกันเยอะเนาะ เดินกันเยอะนิดนึง กว้างขวางมาก ไปเดินดูกันเผื่อเจอ เนี่ยค่ะ ธรรมชาติ ยอมรับเลยว่าที่เนี่ย ธรรมชาติดีจริงๆ เนาะ